แต่แล้ว ดวงชะตานะครับประจำวันนี้นะครับ มีดังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มา3ชุดนะครับ ระหว่างชุดที่1ครับ แล้วก็ที่2นะครับ แล้วก็ที่3นะครับ จะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับ1 2หรือ3ดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊ก พอเสร็จแล้วก็เลือกเปิดไพ่เลยนะครับสำหรับดวงชะตานะครับ ประจำวันนี้ของเลือกไพ่ที่1เองครับ โดยรวมก็มีอะไรที่ดีพอตัวนะครับ แต่ถ้าอยากให้ดีก็ได้ดีขึ้นนะครับ อย่างแรกคุณต้องไม่รุนแรงครับ มีความครีเอทีฟนิดนึงแล้วพูดจาดีหน่อยครับ แล้วจะดวงจะปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ มาที่ดวงชะตานะครับประจำวันนี้ผมเลือกไพ่ที่2มานะครับเป็นอย่างไรครับโดยรวมใช่ไหม มันก็พอมีอะไรปังมากพอตัวเช่นเดียวกันนะครับ ขอเป็นคุณ กล้าลุยต่อเป้าหมายนิดนึงมี mindset คนลุยหน่อย แล้วก็ไม่บิดก็มีนะครับ แล้วดวงจะปังโคตรมากไปเลยนะครับมาที่ดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมเลือกไพ่ที่3มานะครับเป็นยังไงบ้างครับโดยรวมก็มีอะไรที่ปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับขอเพียงแค่คุณพูดจาดีหน่อยครับกล้าลุยต่อเป้าหมายนิดนึงแล้วก็ไม่เครียดง่ายนะครับ แล้วดวงจะปังพอตัวอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ข้อมูลก็จะมีปานนี้นะครับดีๆดูชุดไพ่นะครับ ระหว่างชุด1 2 3 เด่นสุดนะครับอยากจะขออนุญาต ตีไปที่ชุดที่2เด่นสุดนะครับเพราะอัตราเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดลงรายการโปรดกดเปย์ของขวัญใจให้อาจารย์ด้วยนะครับและใครยังไม่ไปกดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวนะครับผมอาจารย์เจี๊ยบพระเจ้าหมอดูนี้ สวัสดีครับ